วันนี้นะคะเมษาจะมาสอนวิธีการทานข้าวนะคะ วันนี้ทานข้าวกับอะไรคะ
กับ
ต้มจืดใช่ไหมคะ
กับผัก
มีผักด้วยใช่ไหม
ใช่
หนูชอบกินผักหรือเปล่าคะ
ชอบ
ไหนดูซิไหนกินให้ดูหน่อยสิคะ วันนี้เราจะทำคอนเทนต์กินข้าวต้มกับเออไม่ใช่ดิข้าวไรซ์เบอร์รี่กับ
อ่า ตัก
ต้มจืดนะคะ เอาช้อนไหนตัก
จิ๊บ
อืมเราจะต้องใช้ช้อนกลางทุกครั้งถูกต้องไหมคะ
ถูกต้อง
เพื่อป้องกันอะไรคะ
โควิด
เอาเก่งมากค่ะเชิญเลยค่ะ
อาทิตย์
โอ้วันนี้จะกินผักนะคะ โห หนูชอบกินผักใช่ไหมคะ กินผักเราจะทำให้เราอะไรลูก
ตัวสูงแล้วก็แข็งแรงค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ คุณแม่ภูมิใจในตัวหนูมากเลยนะคะ ไหนคะชิมค่ะ ตักข้าวเลยค่ะ ช้อนสั้น <laughs> อ่า ตักกับข้าวใส่จานก่อนนะคะ วันนี้เรากินข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่จะทำบำรุงอะไรคะ
บำรุงสมอง
โอ้ยเก่งจังเลยค่ะ
แล้วแถมอีกด้วยเราก็จะได้เห็นด้วย
อ๋อ จะได้มองเห็นแบบกว้างๆไกลๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะอ่ะตักผัก
ที่หนูกินเพราะว่าหนูจะได้ ตัว ตัวอะไร บำรุงสมองแล้วก็เห็น มันที่เลย
โอเคค่ะ ไหนตักผักแล้วก็ทานกับข้าวสิคะ
เออ
เชิญเลยค่ะ
อืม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 
โอ้โห เก่งจังเลย ไหนดูซิ โอ้โหไปแล้วค่ะ ใหม่นะคะ โอ้โห โอเคค่ะ เยี่ยมมาก
ยั่วๆจ้า
เยอะๆจ้า
อร่อย
อร่อย ยั่วๆอีกไหมคะ
ยั่วๆค่ะ นะ จะได้
เชิญค่ะ กินหมูด้วยนะคะ ถึงหมูจะแพงนะคะ แต่เราก็กินหมูนะคะ อ๋อ ส่วนน้ำซุปก่อนใช่ไหมคะ อ่ะทานดีๆค่ะ ทานดีๆค่ะ แซ่บๆจ้า <laughs> เอาหมูด้วยค่ะเอาหมูด้วยค่ะ
เขี่ยให้มันหนูกิน เขี่ยให้หนูกินได้ ได้หมดเร็ว ก็เลยเขี่ยแบบนี้เลย
โอเคค่ะ ตักเลยค่ะ เอาหมูตักหมูไปกินด้วยค่ะ
อ้าว
โอเคได้ค่ะ เต้าหู้ก็ได้ค่ะ
เอา
กินดีๆค่ะลูก ไม่กินแบบนี้นะคะ นั่งกินดีๆค่ะ ไปไหนคะเนี่ย
เยี่ยมมากเลยค่ะ
โอเค เอาวันนี้แค่นี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า อย่าลืมกดอะไรคะ โอ้ เช็ดปากก่อนค่ะ ทิชชู่หายไปไหน โอเคค่ะเร็วๆค่ะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
อ่าเร็วๆมาบอกก่อนค่ะ มาบอกก่อนค่ะ อ่ะเอาเชิญค่ะ บอกหน่อยค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
ดีๆค่ะ มายืนตรงนี้ค่ะ ยืนตรงนี้ค่ะ
เอาเข้ามา
อ่าเร็วๆค่ะอ้าวยืนห่างๆไปหน่อยนิดนึงค่ะ มันมองไม่เห็นค่ะ อ่าเชิญค่ะอ่าฝากกดฝากอะไรคะ
ฝากกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ